สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรีนะครับ สี่หก Amulet ครับ วันนี้มีพระบูชาครับ หนึ่งองค์ครับ ได้รับจาก เอฟ ซี นะครับ แล้วก็นี่เป็นพระสมเด็จปกโพครับ พระสมเด็จปกโพเนื้อลายนะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยสมบูรณ์นะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็วันนี้ อ่า ทั้งสององค์นี้ครับ มี เอฟ ซี นะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ ส่งมาขายให้ ก็เออผมขอเล่านิดนึงนะครับ อย่างพระสององค์นี้ครับ คือจริงๆถ้าอย่างอยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลครับ ผมสามารถวิ่งรับได้ครับ แต่อันนี้ส่งมาจากต่างจังหวัดครับ แล้วมันไกลเกินไปครับ ผมคิดว่ามันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าน้ำมันที่เดินทางครับ ก็จะให้ เอฟ ซี ครับ ส่งมาให้ผมก่อน เมื่อผมได้รับพระแล้ว ผมก็จะโอนเงินให้นะครับ อย่างองค์นี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งที่ตาคีนะครับ ส่งมาให้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นคุณพี่จากสัตหีบนะครับ ซึ่งผมคิดว่าทั้งสององค์นี้ มัน เอ่อ เราวิ่งไปครับ มันไม่คุ้มกับค่าน้ำมันครับ คือบางทีกำไรผมก็เบียดนะครับ อาจจะได้กำไรสักองค์ละห้าร้อยครับ ผมก็เลยว่า ให้พี่ส่งมาก่อนดีกว่า ผมก็เลยว่า เออ ถ้าได้รับพระแล้ว ผมจะโอนเงินให้ครับ ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ทั้งสององค์จัดการ โอนเงินให้คุณพี่ เอฟ ซี ทั้งสองท่านเรียบร้อยครับ ทั้งสององค์นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เอามาพระ แล้วก็เอาคลิปนี้เผยแพร่นะครับ เพื่อ เอ่อ บอกกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บางทีผมไม่สามารถวิ่งไปดูได้ครับ ก็อ่ะมาชมพระกันดีกว่าครับ ก็องค์นี้เป็นสมเด็จพระปกโพนะครับ เนื้อลายนะครับ สวยๆ คมๆ แบบนี้ครับ มีชิ้นทองนะครับ แล้วก็ ความคมของพระนะครับ วันนี้ผมไม่ตีกล้องดีกว่าเพราะว่าอยู่นอกสถานที่ครับ แล้วก็ เอ่อ เสียงอึ่งอ่างค่อนข้างจะดังครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากครับ ก็เอาเป็นชี้รายละเอียดดีกว่าครับ อุปกรณ์ไฟก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เอาตามที่ที่เอ่อ ชี้ชัดแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ ชิ้นทองจะมีฝังอยู่ในเนื้อครับ เคยทำคลิปสอนไว้แล้วครับ นี่ ขอบบล็อกพวกนี้ต้องมีนะครับ เส้นขีดพวกนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็รอยเดือยครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างครับ องค์นี้พระค่อนข้างจะมีครีบปิ้นขึ้นมานะครับ รอบองค์นะครับ แต่องค์พระ จะ slope นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะ slope ลงครับ ไม่แข็งกระด้างครับเนี่ยเหมือน ดูแบบนี้ดีกว่าครับ เห็นไหมครับนี่ มันจะยุบลงไปตรงนี้ครับ ตรงนี้มันก็ยุบเหมือนกันครับ มันจะ slope เพราะมันเป็นรอยตัดครับ รอยเดือยตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า ก็ ทบทวนความรู้กันไปแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูพระบูชาดีกว่าครับ ก็เป็นพระ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ ซึ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ จัดสร้างครับ เป็นพระบูชาเนื้อโลหะนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่ก็คือเอ่อเป็น พระที่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ ศรัทธานะครับ นี่ขนาดหน้าตักนะครับ สี่จุดห้า นิ้วครับ ก็ถ้าความกว้างโดยรอบก็ประมาณ หกนิ้วครับ นี่ครับ หน้าตัก สี่จุดห้า นะครับ ก็เป็นปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ มาชมรายละเอียด ฟอนต์หนังสือนี่กว่าครับ นี่มาดูยุคแรกครับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดพิกุลทองครับ จังหวัดสิงห์บุรีสร้างนะครับ อักขระยันต์ด้านข้างนะครับ สวยๆคมๆครับ แบบนี้ มาดูใต้ฐานด้านล่างครับ นี่ สังเกตเนื้อโลหะครับ โลหะต้องเป็นแบบนี้ครับ มาชมใบหน้าหลวงพ่อดีกว่าครับ หลวงพ่อโตครับ นี่นะครับ พระแท้พวกนี้ครับ สังเกตนะครับ นี่ ในร่องนะครับ ดวงตาครับ พวกนี้ ต้องมีเม็ดตาครับ เห็นไหมครับ พระแท้ยังไงก็คมชัดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดการแกะครับ แล้วก็ไล่ตรงมาที่มือเลยครับ นี่ นี่เห็นแม้กระทั่งเส้นสายเลือดนะครับ เส้นเลือดนะครับ พวกนี้แล้วก็ความเก่าของ อ่า โลหะด้านในครับ นี่ ตามซอก ตามหลืบแบบนี้ครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ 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 เส้นเสี้ยนแบบนี้ต้องมีนะครับ ดูเส้นเกศาที่ครับ คมๆแบบนี้ครับ เหมือนท่านมีชีวิตจริงๆครับ ก็เป็นพระเก่าที่น่าเก็บนะครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ ก็จะสร้างพอๆกับสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้หลวงพ่อแพรก็จัดสร้างนะครับ เพราะว่าเป็น พระเกจิอาจารย์อีกหนึ่ง ท่านนะครับ ที่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับศรัทธานะครับ อ่ะนี่แบบนี้ผม ต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่เป็นพระปกโพปีสองห้า หนึ่งสี่ครับเนื้อลายครับ หลักพันครับแล้วก็ พระบูชานะครับ ปีสองห้า หนึ่งห้านะครับ ยินดีรับเช่าครับองค์นี้ยังไม่แพงมากนะครับราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับ มีแบบนี้สามารถติดต่อได้ ทาง ทุกๆช่องทางนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมทำ ไลน์ ไลน์ แอดนะครับเป็น ไลน์ แอดไซน์ครับ ที จี นะครับ หกสามตัวครับ ที จี หกสามตัวนะครับ ก็มีแบบนี้ ก็สามารถส่งมาปรึกษาแล้วก็สอบถามได้นะครับผมต้องสิงห์บุรีครับยินดี ให้คำปรึกษานะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ